สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองประสิทธิภาพการดักจับไขมันของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร OLS แพ็กเกจใหม่กล่องสีส้มกันค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองวันนี้คือ แก้วเปล่า1ใบ น้ำชาเขียวที่หาซื้อได้ตามท้องตลาด น้ำมันพืช ช้อนโต๊ะ หลอด และผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร OLS เราจะเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเทชาเขียวใส่แก้ว หลังจากนั้นใส่น้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ จะเปรียบเสมือนกับที่เราทานอาหารตามสั่ง เช่นกะเพราหมูกรอบ ผัดไทย ซึ่งเป็นอาหารที่มีปริมาณน้ำมันที่เยอะค่ะ หลังจากนั้นทำการเติมผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร OLS ลงในแก้วนะคะ เราจะใช้ OLS จำนวน 2 แคปซูลในการดักจับไขมัน ลองสังเกตดูตัวอย่างจะเริ่มทำงานและมีปฏิกิริยากับไขมันที่ลอยอยู่บนแก้ว เวลาที่ไคโตซานใช้ดักจับไขมันจะใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีค่ะ สังเกตเห็นได้ชัดเจนว่าไคโตซานที่มีประจุบวกกำลังฟอร์มตัวห่อหุ้มไขมันที่มีประจุลบ โดยตัวไคโตซานเองมีความสามารถดักจับไขมันได้ประมาณ 40% ของไขมันที่ได้รับเข้าไปค่ะ กลุ่มไขมันที่ถูกดักจับจะตกลงสู่ก้นแก้ว ส่วนที่เหลือจะค่อยๆทยอยดักจับไขมันจนหมดไป ซึ่งตรงนี้จะใช้ระยะเวลาสักนิดนึงนะคะ